สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรที่รักทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้มาที่สนามบินชิโตเช่นะคะ ของเมืองฮอกไกโดนะคะ สนามบินนี้นะคะ ก็วันนี้เราจะเดินทางกลับนะคะ ด้วยสายการบินไทย TG 671นะคะ ก็ เราได้โหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านด่านตรวจคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็มานั่งรอที่เกตนะคะ ที่เกตตอนเช้าๆนี้นะคะ ยังไม่ค่อยมีคนนะคะ เงียบมากนะคะ เงียบมากเลยนะคะ แต่ก็ตามร้านเนี่ยนะคะ ร้าน Duty Free Shop เนี่ยมีคนมากนะคะ ส่วนมากนะคะเป็นพี่น้องชาวไทยนะคะ พี่น้องชาวไทยน่าจะเดินทางกลับเที่ยวบินกับเรานะคะ ก็กำลังไปจับจ่ายนะคะ ซื้อของฝากนะคะ ของฝากญาติสนิทมิตรสหายญาติพี่น้องผู้ร่วมงานนะคะ ทุกคนกำลังเร่งรีบในการไปซื้อขนมนะคะ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็มีขนมหลายอย่างนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของฮอกไกโดนะคะฮอกไกโดนะคะ อันนี้ให้ดูพื้นที่ ที่เป็นร้านนะคะ ร้าน Duty Free Shop นะคะ เราจำเป็นต้องยกกล้องนะคะ เพื่อไม่ให้ติดบุคคลนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ